บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบข้อสงสัย ไปบาร์เกย์ชี้คนสงสัยมา แปด ปีแล้ว จากกรณีเรื่องราวขาเตียงของ แพรวพราวแสงทองหมอลำสาวคนดัง และบิ๊กทิติวุฒิยูทูบเบอร์ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กันก่อนหน้านี้โดยสาเหตุเกิดจากมือที่สามหลังจากบิ๊กประกาศยุติบทบาทในวง ส่วนฝ่ายมือมิกที่โดนโยงเป็นมือที่สาม ก็โพสต์อำลาวงและยังฝากบอกทั้งคู่ด้วยว่าขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ ยืนยันไม่ได้เจตนาที่จะทำลายครอบครัวใคร เพราะรู้สถานะตัวเองอยู่แล้ว ว่าเป็นแค่ลูกจ้างก่อนที่ล่าสุด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพรวพราวก็ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวกับบิ๊กและลูกทันที พร้อมเผยด้วยว่าตอนนี้กลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกันเพื่อลูกแล้ว จนหลายคนเลยคาดว่าแพรวพราวกับบิ๊กน่าจะคืนดีกันแล้ว ก่อนที่ต่อมาบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงใน เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดังกล่าวว่า เรายังเป็นพ่อแม่แต่ไม่ได้กลับไปเป็นผัวเมีย เราต้องซื่อสัตย์ต่อแฟนเพลง ตอนนี้เรากลับมาคืนดีกันแล้ว แต่เราดีกันในฐานะที่เป็นพ่อแม่ ไม่ได้กลับไปในฐานะสามีภรรยา เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน move on คือ move on เดินหน้าคือเดินหน้า เป็นคนชัดเจน นอกจากนี้บิ๊กยังตอบข้อสงสัยว่าเหตุใดถึงไปบาร์เกย์ว่า ส่วนที่มีคนถามว่าเป็นเกย์ไหม เกย์ไม่เกย์ก็ลูกสองแล้ว มีคนถามเรื่องนี้มาประมาณ แปด ปี ที่ถามว่าไปทำอะไรบาร์เกย์ก็ไปกับเพื่อนเขา ไปจ่ายเงินให้เขาทำไมเวลาไปบาร์ผู้หญิงไม่เอาไปพูดบ้าง ขอบคุณที่มาข่าวจากทีนิวครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ